เกิดเป็นแพรวพราว เฮ็ดหยังกะผิดเนาะพี่น้อง แค่สั่งพวงหรีดสีม่วงกะผิดพี่น้อง แพรวพราวก็งง แล้วมันเป็นอิหยังกับพวงหรีดสีม่วงพี่น้อง แพรวพราวบอกว่า พวงหรีดสีม่วงมีปัญหาอะไรเหรอคะ หนูงง และที่โอนสั่งก็ไม่ได้บอกสีไหน เกิดเป็นกู พวงหรีดสีม่วงก็ผิด หรือมันผิดกะบุญสูซื่อๆ ติ ซุมปึก ก็คือแพรวพราวเนี่ย เพิ่นส่งพวงหรีดไปไว้อาลัยเนาะ แล้วเพิ่นเนี่ยสั่งผ่านน้องเพลง เพิ่นก็มีหลักฐานการสั่งนะคะ ว่าสีใดสีใด เพิ่นก็บ่ได้เป็นคนเลือก นี่ก็เป็นตัวอย่างเนาะ ที่น้องเพลงเนี่ยส่งตัวอย่างให้แพรวพราวเบิ่ง มันก็เป็นสีขาวด้วยพี่น้อง บ่ได้เป็นสีม่วง แล้วก็ไม่มีคำพูดอะไรที่แพรวพราวเนี่ยบอกว่าให้เอาพวงหรีดสีม่วง แล้วรายละเอียดนะคะ สีต่างๆ เนี่ย แพรวพราวก็แคปรายละเอียดสีต่างๆ ของพวงหรีดมาให้พี่น้องได้เบิ่ง สีขาวเป็นสีที่แสดงความบริสุทธิ์ ความเคารพสูงสุด เหมาะสำหรับผู้เสียชีวิตในทุกเพศทุกวัย ทุกสถานะ สีขาว สีเขียว เป็นสีให้ความรู้สึกถึงความสดชื่น และเป็นธรรมชาติ สีฟ้า เหมาะสำหรับไว้อาลัยเด็กผู้ชายหรือผู้ชายที่อายุยังน้อย สีม่วง เหมาะสำหรับผู้อาวุโส ครูบาอาจารย์ หรือบุคคลที่เคารพนับถือ สีชมพู เหมาะสำหรับไว้อาลัยเด็กผู้หญิง อันนี้สีม่วงก็เป็นที่ทางร้านเนี่ยจัดมาให้แพรวพราวเนาะ ว่าสำหรับไว้อาลัยผู้อาวุโส ผู้ที่มีอายุสูงศักดิ์กว่า ผู้ที่น่าเคารพนับถือจั่งซี้พี่น้อง บ่แม่นเด็กน้อย แต่เพิ่นก็งงว่าเป็นหยังแค่พวงหรีดสีม่วงเนี่ยก็ผิด แล้วบางคนเนี่ยก็จับโยงไปถึงเกี่ยวกับการจัดงานวันเกิดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของบอสบิ๊กน่ะ ว่าบอสบิ๊กเนี่ยจัดธีมสีม่วง แล้วแพรวพราวเนี่ยทำไมใช้พวงหรีดสีม่วงในการไว้อาลัยให้มันตรงกับวันเกิด ซึ่งแพรวพราวเนี่ยก็ไม่ได้รู้เรื่องเลย วันเกิดบอสบิ๊กเนี่ยเพิ่นก็จัดต่างหาก ส่วนแพรวพราวส่งพวงหรีดไว้อาลัยเนี่ย แพรวพราวก็ส่งต่างหากพี่น้อง คนอื่นก็จับไปโยงไปดราม่าว่าแต่เป็นแพรวพราวน่ะพี่น้อง เฮ็ดอีหยังก็ผิด เฮ็ดอีหยังก็บ่ถูกจั่งซี้น่ะ มันก็บ่แม่น มันก็บ่ยุติธรรมสำหรับแพรวพราว ทุกคนก็มีสิทธิ์คิด มีสิทธิ์พูด มีสิทธิ์ทำ ในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าถูกต้องและเหมาะสม ซึ่งน้องเพลงก็ได้ออกมาบอกนะคะว่า พวงหรีดแม่แพรวสั่งผ่านหนูค่ะ หนูสั่งผ่านอีกคน บางทีพวงที่เอาไปลงนั่นนี่บ่มีสติเลยนะคะ น้องเพลงก็บอก การพวงหรีดเนี่ยก็ดราม่า ถ้าเจอพวงหรีดและดอกไม้ที่เขาส่งไปวันฝังศพที่ต่างประเทศ เดี๋ยวจะหนาว กุหลาบแดง และดอกไม้หลากสี ซุมเติมเน็ตก็เติมเน็ตมาแต่ด่าคนอื่น ซุมอ่านหนังสือบ่เกินสองบรรทัด กูเกิลก็บ่เคย ทรานสเลต หาความรู้หยัง ตื่นขึ้นมาแล้วแม่นหาโพสต์ด่าแต่คนโลด มันเลยพากันบ่มีความรู้หยังประดับโต ตาอายแทนเนาะแม่เอ๋ย มันก็โพดโพดอกพี่น้อง ก็คือเพิ่นสั่งพวงหรีดเนี่ย จุดประสงค์ของการสั่งพวงหรีดของแพรวพราวเนี่ยพี่น้อง เพื่อต้องการไว้อาลัยให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ ให้กับผู้วายชนม์ ให้แสดงถึงความอาลัยที่ทางแพรวพราวเนี่ย มีแล้วก็รำลึกนึกถึง บ่ได้ปล่อยปละละเลยในมื้อที่เพิ่นเสียชีวิตพี่น้อง แต่บางคนน่ะ กลับเอาไปตีไปโยงดราม่านั่นนี่ ว่าแพรวพราวเนี่ย แซะว่าแพรวพราวเนี่ยต้องการทำใส่อีกฝั่งหรือเปล่า มันก็บ่เป็นความจริงเนาะ ด้วยตัวเองเพิ่นก็บ่รู้อิหยัง อีก มีแม่ๆ FC หลายๆ ท่านเนาะ ก็เห็นโพสต์โพสต์นี้ของแพรวพราว เพิ่นก็เข้ามาแสดงความเห็นแล้วบอกว่า ขออนุญาตหัวเราะ คิดจะบูลลี่คนอื่น ให้มีความรู้จริงๆ ในเรื่องที่จะพูด อายเขาค่ะ เขาเรียกโชว์โง่ ตาอยากอายคัก โอ้ย จั่งแม่นเกิดแต่กับเจ้าเนาะแพรวพราว บ่จบบ่สิ้น เอื้อยเมื่อยนำเจ้าหลาย งงดงพวงหรีด งงในดงพวงหรีด มันจะอิหยังกันนักกันหนา แค่พวงหรีดก็นำมาเป็นประเด็น ก็พูดออกมาเต็มไปหมด งงกับสังคมไทยทุกวันนี้ แม่นพี่น้อง มันบ่แม่นแต่แพรวพราวดอก ที่เพิ่นส่งพวงหรีดสีม่วงไปให้งานศพ มันมีหลายๆ คนหลายๆ ท่านเนี่ย ก็ส่งไปเหมือนกัน แต่มันบ่แม่นแพรวพราวไง มันก็เลยบ่ดราม่า แต่พอมันเป็นแพรวพราวเนี่ย มันก็ดราม่าว่า แพรวพราวเนี่ย ส่งไปต้องการจุดประเด็นดราม่าหรือเปล่า ส่งไปเยาะเย้ยผู้ใดหรือเปล่า อิหยังประมาณเนี่ย ซึ่งมันบ่เป็นความจริงเนาะพี่น้อง แล้วตัวเพิ่นเองเพิ่นก็งงอยู่ว่า แค่พวงหรีดสีม่วงเนี่ย มันมีปัญหาอิหยังนักหนา แล้วที่ตอนแพรวพราวโอนสั่งเนี่ย แพรวพราวเพิ่นก็มีหลักฐานพี่น้อง ว่าหลักฐานในการโอนสั่งเนี่ย ไม่มีคำพูดไหนเลย ที่แพรวพราวจะสั่งเป็นสีม่วง พี่น้องเบิ่งเด้อ สาวบัวแบก็บ่ได้พาดพิงถึงผู้ใดเนาะพี่น้อง ก็มามองในมุมมองของอีกมุมมองหนึ่ง แล้วก็มานำเสนอข่าวทางด้านของแพรวพราว ที่ก่อนหน้านี้เนาะ มันมีดราม่าเรื่องพวงหรีดมาหนาหูมาก สาวบัวแบก็เห็นแล้ว แล้วก็เห็นเพิ่นออกมาโพสต์เนาะ ซึ่งน้องเพลงพิมรดาเพิ่นก็ได้แชร์โพสต์โพสต์นี้ไป แล้วเพิ่นก็บอกว่าพวงหรีดเนี่ย แม่แพรวสั่งผ่านหนูเอง หนูก็สั่งผ่านอีกคนอีกรอบนึง แล้วก็บ่ได้คำนึงว่าต้องเป็นสีไหน บางทีเนี่ย คนที่พวกกลุ่มที่เอาไปลงไปดราม่านั่นนี่น่ะ มันก็บ่มีสติ ก็ขาดสติในการเสพข่าว อันที่จริงน่ะ ทั้งสองฝ่ายเนี่ย เขาบ่มีหยังนะพี่น้อง แต่พวกที่อยากปั่นกระแสให้มันเกิดการดราม่าขึ้นมาน่ะ มันก็มี ทำให้มันเป็นเรื่องลุกลามใหญ่โต ทั้งๆ ที่มันบ่ได้มีอิหยังเลยซี้นะพี่น้อง ทางญาติน้องเพลงเนี่ย ก็คือเป็นตาน้องเพลงบ่ที่เสียชีวิต แล้วแพรวพราวก็แสดงความสูญเสีย โดยการส่งพวงหรีดไปซอย ไปแสดงความเสียใจ เนื่องจากว่าน้องเพลงเนี่ย ก็เป็นบุคคลหนึ่งในองค์กร เป็นเปรียบเสมือนลูกสาวของแพรวพราวคนหนึ่ง ที่แพรวพราวเนี่ยได้รับมาอยู่ในองค์กรแล้ว แพรวพราวก็อยากดูแลอย่างดีที่สุดนั่นแหละพี่น้อง แต่อีกอย่างหลายคนก็บอกว่าเป็นตาเมื่อยแทนแพรวพราวเนาะ บ่ว่าสิขยับตัวทำอะไร พูดอะไร โพสต์อะไร ก็โดนจับโยงมาเป็นดราม่าทั้งหมดทั้งสิ้น แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากแพรวพราว และแพรวพราวก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำอะไรเลย แต่มันก็เกิดดราม่า เห็นโพสต์ดราม่าพวงหรีด โพดโพคัก เฮ็ดอิหยังก็จับผิด ภาษาพวงหรีดซื่อๆ ก็ยกมาเป็นประเด็น ถ้าอยากให้ถูกสี ก็เอาไว้ส่งไปงานพ่อเจ้าของ <coughs> อันนี้คุณแม่คนนี้เพิ่นก็สูนแทนเนาะพี่น้อง พวกนี้ก็ปัญญาอ่อนอีหลีพี่น้อง จักว่าอิหยังเยอะแยะไปเบิด พวงนี้มันบ่เห็นที่เป็น บ่เป็นมงคลตรงใดจั่งซี้นะพี่น้อง คือหลายคนก็บอกว่า แพรวพราวเนี่ยสามารถส่งพวงหรีดไปได้ ไม่ว่าจะสีใดก็ตาม มันเป็นสิทธิส่วนบุคคล เราสามารถส่งได้ทุกสี และอีกอย่างที่เอามาเป็นดราม่า คือแพรวพราวไม่ได้เจาะจงให้มันเป็นประเด็น แต่มันก็มีบางคนบางกลุ่มที่อคติ เอามันมาเป็นประเด็น แพรวพราวก็เลยโพสต์ให้รับทราบโดยทั่วกันว่า ไม่ได้เลือกสี ไม่ได้เจาะจง แล้วก็ที่มันเป็นดราม่าอยู่ซุมื้อนี้ เพราะมันบ่ถืกธาตุซุมพวกปึกหรือเปล่า มันก็เลยเป็นแบบนี้จั่งซี้นะพี่น้อง อันนี้ก็คือคำตอบของแพรวพราวค่ะ มื้อนี้สาวบัวแบกก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ